สวัสดี สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิป ต่างๆนะครับที่แอดเดินทางไปตามที่ ต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ หรือว่าใน ทั่วประเทศไทยนะที่มีโอกาสได้ไปนะครับ หลังจากห่างหายไปไม่ได้ทำกันหลายวันนะครับ เนื่องจากไม่สบายนะ เสียงยัง แหบยังแห้งอยู่นะครับ ก็มา ลงคลิปให้ เพื่อนพ้องน้องพี่หรือว่า เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มานานเลยนะครับ แถวนี้ก็ บังเอิญหลานๆพามาเที่ยวกรุงเทพนะก็เลย ขับรถผ่านทางนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศหรือว่าทำคลิป ให้
ขนมปังก็จบ
ดูกันเลยครับ
อิ่ม
สำหรับคลิปนี้ก็จะเริ่มนะครับ มาจากถนนเพชรบุรีนะครับ
โอ้คือแบบ
แล้วก็จะ เข้าไปในซอยทองหล่อหรือว่าถนนทองหล่อนะครับ
เสียงมากแม่
โอ
ของไปสิ้นสุดที่สุขุมวิท
้ ย อันนี้ไปถามหมอแล้วหมอบอกว่าบ่ให้กิน
นะครับ ดูเลยนะครับ
อาหาร
สำหรับช่วงนี้นะครับก็จะ
พวกเนื้อปลาพวกอะไรหยังก็อย่าให้กินส่วนพุงมันเด้อ
ยังอยู่ถนนเพชรบุรีนะครับ
ผมสิบ่ขาดสารอาหารโอ้ย
ยังไม่ได้
คุณตัวคุณน่ะ
เลี้ยวเข้าไปในซอยทองหล่อนะครับ
สามเดือนคุณไม่ได้กินเนื้อ
เนี่ยกำลังเลี้ยวเข้าในซอยทองไปในซอยทองหล่อนะครับ ก็ จะชมทัศนียภาพหรือว่าบรรยากาศในซอยนะ เป็นยังไงบ้างณปัจจุบันนะครับ เสียงแหบเสียงแห้งก็เนื่องจากเพิ่งหายป่วยนะครับ ก็ ทนฟังนิดนึงนะครับ หลังจาก เข้ามาในซอยทองหล่อก็จะ ได้ชมบรรยากาศนะครับ
เราดูในจอ
ตึกราน สูงๆนะครับ เป็นคอนโดแล้วก็ ธุรกิจหรือว่ากิจการหลายๆกิจการในซอยเนี่ย ซึ่งก็จะค่อนข้างจะไฮโซนะครับ ซอยนี้ นอกจากจะตึก อาคารสวยๆงามๆแล้วก็ยังมี บริษัทห้างร้านนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับสำหรับซอย นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นซอยเศรษฐกิจ อีกซอยหนึ่งนะครับของกรุงเทพ
ก็มีใช้อีกลงมา
หรือว่าประเทศไทยเลยแหละนะครับ
ไม่เห็นลูก
ซึ่งจะมีชื่อเสียงนะครับในด้านพวก
ใช้
กลางคืนก็จะเป็นพวกผับพวกบาร์นี่ก็ เปิดแบบมีสีสันนะครับ น่าเที่ยว น่าเที่ยวน่าชมมากเลยนะครับสำหรับกลางคืนกลางวันก็เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณว่ากรุงเทพไม่เคยหลับนะครับก็จะมี คนพลุ่นพล่านตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ นี่ดีนะครับมันเป็นเป็นช่วงของโควิดก็จะให้ซบเซานิดนึงแต่ถ้าหากว่าไม่มีโควิดนี่ซอยนี้ก็จะคึกคัก เป็นพิเศษนะครับ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ในซอยทองหล่อนะครับ ก็จะเห็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือนี่แหละตึกสูงๆก็ เต็มไป ด้วยตึก สูงที่สวยงามนะครับ ซึ่ง ราคาแต่ละห้องนะในส่วนของคอนโดนี่ก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ก่อนก็เคยมาทำงาน ตามเป็น อาเซลนะครับคือจะต้องไปพบกับ ลูกค้า ตามคอนโดหรือว่าตึกสูงๆที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับ ซึ่งการเข้าไปก็ ค่อนข้างจะ ยากหน่อยนะครับแต่ก็เข้าไปได้นะครับก็ติดต่อนิติบุคคลของแต่ละตึก ก็เข้าไปคุย บางตึกก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีบางตึกก็เฉยๆแต่เขาก็ให้เข้าไป ซึ่ง น่าทึ่งมากนะครับช่วงนั้น ได้ขึ้นตึกสูงๆแล้วก็ไปพบกับลูกค้าลูกค้า ถึงแม้ว่าจะผ่านนิติบุคคลของแต่ละอาคารก็ ก็ได้คุยนะครับกับ ลูกค้าที่ อยู่ตามตึกตามอาคารสูงๆนะครับก็ ประสบความสำเร็จ พอสมควรนะครับในเรื่องของการทำงานในช่วงนั้น อันนี้มุ่งหน้าออกถนนสุขุมวิทนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อถึงสุขุมวิทนี้ก็จะเลี้ยวขวานะครับ คือ ในตรงนี้เนี่ยคลิปนี้ก็จะ เข้ามาทางถนนเพชรบุรีนะครับก็จะออกไปทางถนนสุขุมวิท
อืม
ก็ชมบรรยากาศทองหล่อสองฝากฝั่งนะครับว่า เออเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับซอยทองหล่อนะครับ ก็จะอยู่พื้นที่ของเขตวัฒนานะครับ ซึ่งจะเป็นเขตหนึ่งนะครับของกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็ ค่อนข้างจะ ผู้คนหรือว่าประชากรเนี่ย ก็จะอยู่ตามตึกตามอาคารก็ เยอะแล้วก็ หมู่บ้านไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันเป็น และแหล่ง เศรษฐกิจ ที่เต็มไปด้วยคอนโดนะครับ คอนโดอพาร์ตเมนต์เช่าพวกนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับเขตวัฒนา ซึ่งคือที่พูดถึงว่าอยู่ถึงเขตไหนอะไรยังไงนี่ก็คือช่วงนี้ก็ มันเป็น ช่วงเลือกตั้งนะครับ ก็เลยพูดให้นิดนึงนะครับ
ทองหล่อเนี่ย
สำหรับคลิป ถนนเพชรบุรี
เปล่าน้ำเปล่า
มาทองหล่อก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม
เอ้าเจ้าก็ไปนั่งอยู่ร้านเขาแล้วเจ้าไปสิบ่ได้ซื้อเพื่อกิน
ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เจ้าสิสั่งน้ำส้มบ่แฮ่งแพงแล้วนั่น
หวังว่าคงจะรับชมกัน และติดตาม กันตลอดด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ช่วงนี้ถึงถนน สุขุมวิทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอ จบคลิปตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม โชคดีมีความสุขครับ สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ